ครับสวัสดีครับอาจารย์วีระธนัตพงษ์นะ
ครับเชิญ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 
เอ่อวันนี้เนี่ยวันนี้เรื่องเดียวพอครับ
ครับผม
ก็คือว่า จะโทรมาถามความเห็นคุณณัฐพงษ์นิดหนึ่ง เพราะว่าเดี๋ยวคุยกับคุณณัฐพงษ์เสร็จเนี่ย ก็จะไปดำเนินการตามที่จะคุยแล้วล่ะ
เอาเลยความเห็นคือเรื่อง
เออ เอออย่างอ่าอย่างนี้ครับเรื่องเดียวนะ
ครับผม
คือว่าผมแล้วก็เอ่อลูกน้องในอู่อีกสองคนเนี่ย เอ่อคือวันนี้เนี่ยก็คือวางแผนกันว่า เดี๋ยวคุยรายการเสร็จเนี่ย
พี่เข้าเรื่องเลยพี่ไม่ต้องเออระเหยพี่จะทำอะไรพี่บอกเลย
ก็กะว่า อ๋อครับก็คืออย่างนี้ครับก็คือผมจะขับรถไปตามเอ่อในในกรุงเทพเนี่ยนะ แล้วก็จะไปคิดว่าเดี๋ยวจะไปเอ่อแจกเงินถ้าเจอคนที่น่าสงสารเนี่ยจะแจกคนละห้าร้อยนะ เออทีนี้ว่า ก็คือจะไปให้ครบห้าสิบเขตนะนะครับ แล้วก็เดี๋ยวยังไงถ้าเกิดเจอเนี่ยถ้าเกิดว่าแต่เดี๋ยวผมจะถามเขาก่อนว่าเออเคยเอ่อรู้จักอาจารย์วีระไหม
ครับ
ถ้าเกิดเขาบอกว่ารู้จักเนี่ยผมจะให้พันหนึ่งแต่ถ้าบอกไม่รู้จักเนี่ยจะให้ห้าร้อยคือคือตั้งใจจะแจกเงินนะครับ
ไม่ไม่ไม่โอ้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวพี่ชายชาตรีผมขออนุญาตจริงๆนะบางทีผมก็ฟังพี่แล้ว เอ่อเรื่องบางเรื่องเนี่ยคือถ้าพูดเพ้อเจ้อมากมันก็ไม่สนุกนะ
ไอ้คุย
อันนี้เราแบบคุยกันแบบ
ครับอ๋ออัน อันนี้
คุยกันแบบตรงๆนะ
อันนี้ทำจริงทำจริง
อันนี้อันนี้ผมขออนุญาตจริงๆบางทีผมก็ผมก็งงผมก็สับสนนะว่าว่าอยากพูดจริงอยากพูดเล่น
ไอ้คุย
อ๋อพูดจริงๆสิครับ
เอาจริงๆเอาจริงๆ เอาจริงๆอยากพูดจริงอยากพูดเล่นทำจริงทำเล่น
ไอ้คุย
พูดจริงเลยนะครับเนี่ย
คือจะให้ผมเอออห่อหมกแล้วคุณก็อ้างคนนู้นเจอคนนี้เอาอย่างนั้นเอาอย่างนี้
ณัฐพงษ์
ไปเรื่อยเปื่อยเนี่ยผมว่ามัน มันไม่เป็นประโยชน์อะพี่
อ่าไม่ไม่แล้วแล้วแล้วคุณณัฐพงษ์คิดว่าทำอย่างนี้ดีไหม
พี่ว่าเป็นพี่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 ว่ามันเป็นประโยชน์ไหมพี่ว่ามันเป็นประโยชน์ไหม
มันก็ช่วยแจกเงินให้คนที่ยากจนได้นะครับ
อ่าอ่างั้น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 ผมขออนุญาตนะคือ คือคนฟังเขาก็มีบางส่วนที่ชอบไม่ชอบอะเนาะก็คือผมก็เข้าใจแต่ว่าผมถามอย่างนี้ดีกว่า ผมถามว่าไอ้ที่พี่ทำมาทั้งหมดที่พี่เคยพูดมาเนี่ย
อ่า
มีอันไหนที่มันเป็น เรื่องจริงและทำจริงบ้างไหม
มันก็จริงทางนั้นแหละครับเพียงแต่ว่าบางอันมันอาจจะยังทำไม่สำเร็จนะครับ
เช่นเช่นเช่น เช่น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 
อ่าอย่างจ่าอย่างเช่นซื้อทองให้ลูกน้องเนี่ย
เออ กี่คน
อันนี้ก็ซื้อแล้วครับ
กี่คนกี่คน
อาจจะซื้อซื้อให้แค่สองคนนะครับคนละบาทครับ
เอาซื้อให้กันสองคนเอาคนละบาทนะอ่าหรือหรือที่บอกว่าจะไปซื้อหุ้นของพี่บริษัทรถแท็กซี่อ่ะไปหรือยัง
ครับ อ่าอันนี้ยังครับเพราะว่าเดี๋ยวตอนแรกสิบล้านเนี่ยตอนนี้กำลังจะเพิ่มเงินอยู่ครับ
เออ เออที่ไปเมืองจีนเนี่ยไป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 มาที่ไหนยังไงบ้างอ่ะ
แต่ยังไม่ได้ซื้อครับ เออมันเป็นบริษัทเอ่อรถแท็กซี่นี่แหละครับผมก็เข้าไปติดต่อพอดีอยากจะมีส่วนร่วมกับแท็กซี่นิดหนึ่งนะครับ
อ๋อ อ่าอ่าอ่า คือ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 ไปติดต่อเขาแล้วด้วยเหรอ
อ่าแต่ว่า แต่แต่ว่าแต่ว่าวันนี้ที่โทรมาเนี่ย
ไม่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 ฟังเอาเอาเอาเรื่องวันนี้ผมผมผมว่าเพ้อเจ้ออะอ่ะเนี่ยผมพูดจริงๆ
มีประเด็นเดียว
ผมพูดจากใจนะแต่ว่าถ้าทำสำเร็จนี่ผมอนุโมทนาบุญด้วยนะ
อ่านะครับก็
เออก็อยากจะขับรถห้าสิบเขตวิ่งให้มันครบจริงๆเอาอย่างที่พูดอ่ะเฮ้ย
ก็ถามด้วยแล้วกัน
happy ทำเลย อยากจะแจกเงินห้าร้อยพันไม่ต้องถามใครหรอกจะให้เขาสองร้อยห้าร้อยพันทำเลยพี่พี่ไม่ต้องมาถามผม
อ๋อครับเพราะว่าเตรียมเงินไว้แจกห้าหมื่นเนี่ย
ความเห็นอย่างนี้ มัน เอามันมันไม่มันมันห้าหมื่นเหรอ
อ่าเพราะว่าผมเตรียมไว้ประมาณหนึ่งร้อยคนนะครับห้าร้อยหนึ่งร้อยคนนะครับ
พี่มา พี่จะเริ่มเริ่มเริ่มจากตรงไหนล่ะแล้วจะวนไปตรงไหนไหนละห้าสิบเขตพี่พี่ลองอธิบายรถที่พี่วิ่งหน่อยสิอ่ะไหนไหนไหนเราจะได้รู้อ่ะออกกี่โมงคุยรายการเสร็จหรือว่าวางสายแล้วไปเลย
อ่าผม อ่า วางสายแล้วก็ผมอาบน้ำแต่งตัวก่อนสิฮะ
อ่ะอาบน้ำแต่งตัวอ๋อเช้ามาไม่ได้อาบน้ำเหรอ
อาบน้ำ อ้าวก็ผมอาบตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ยจะทำอู่มันก็ต้องมีกลิ่นตัวไงล่ะ
อ๋ออาบตั้งแต่เช้านะเออเออ เออใช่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 อาอาบน้ำอาบน้ำอ่ะอ่ะ
อ่าพอ พอวางสายเสร็จเนี่ยนะ
ครับ
ผมก็ต้องไปอาบน้ำก่อนนะ
ครับ
แล้วก็เตรียมพร้อมเตรียมจดสถานที่ที่จะไปเนี่ยก็เริ่มจากลาดกระบังนี่แหละ
ไปไหนมั่งไปไหนมั่งห้าสิบ ห้าสิบเขตไปไหนมั่งที่บอกว่าจะวิ่งวันเนี้ยวางเสร็จแล้วไปเลยห้าสิบเขตแจกห้าร้อยคนเนี่ยไปที่ไหนมั่งหนึ่งไปเขตไหน
หนึ่งก็คือเขตลาดกระบังเลยครับ
จะไปอยู่ตรงไหนดี
อ้าวเขตลาดกระบังก็ตรงอะไรอ่ะซอยแถวแถวอะไรอะไรนะ อะไรอ่ะฉลองกรุงหรือยังไงเนี่ย
อ่าแถวฉลองกรุงนะอ่าแล้วขับเลยลาดกระบังแล้วเขตที่สองไปที่
ฉลองกรุงอ่ะ โอ้โห
อ้าวก็พี่บอกว่าพี่จะ
ผมผมจะไล่ผมก็ขับไปทั้งหมดเนี่ยผมจำชื่อเขตไม่ได้หมดแหละครับ
อ้าว มันก็ไม่
แต่ก็ขับไปตามเขตเนี่ยขับถ้าเกิดว่าผมขับรถไปมันก็จะไปได้
เอาเดี๋ยวมันไม่ครบห้าสิบเขตพี่ มันไม่ครบห้าสิบเขตล่ะทำไงล่ะ
อ่านั่นแหละแต่แต่คือตอนนี้จะถ้าจะให้ผมมาไล่ชื่อเขตห้าสิบเขตผมไล่ไม่หมดละครับ
อ๋อเหรอเหรอเหรออ่ะอ่ะอ่ะโอเคโอเคตามใจตามใจตามใจถามความเห็นผมนะก็ตามใจอันไหนที่คิดว่าทำดี
อ่า อ่า ทำได้ใช่ไหมครับ
อันไหนที่คิดว่าทำดีทำเลยครับ
อ่าไหนก็เตรียมเงินไว้ห้าหมื่นเนี่ย
อ่าไม่เป็นไรไม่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 ต้องบอกพี่จะเตรียมแสนเตรียมล้านพี่ไม่ต้องบอกหรอกแต่อันไหนที่พี่ทำความดีพี่ทำเลยอนุโมทนาบุญด้วย
ขับเบนซ์ครับ อ่าเตรียมเงินไว้หมื่นขับขับเบนซ์
นะ นะนะขอบพระคุณขอบพระคุณสวัสดี
จี แอล เอ เนี่ย
ขอบพระคุณขอบพระคุณอ่ะ เอาพอสมพอควรอ่ะพี่คือ <laughs> คือคน คือเดี๋ยวบางท่านก็บอกว่าผมไปตัดบทอะไรเงี้ยคืออันไหนที่มัน คือบางทีเราก็ฟังอะนะคือถ้ามันจะจริงมันจะเท็จอะ คือผมว่ามันสนุกได้คุยได้เพลินได้สนุกได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า เสียดายเวลาเสียดายเวลานะคุณเทพโยธินสายสามสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ณัฐพงศ์
เชิญครับ